เมื่อสงค่า ที่ใน หิมผังคง เมื่อในเฮาเตมา งมหอยนี่ครับอะ นั่นงมกันสองก้อนวันนี้ กำขักลงอ่างใต้กำ มางมหอยด้วยกันครับมา สวัสดีครับผม พอมีเวลาก็เลย จะมาหางมหอยเอาเฮ้ยลงทางไหนวะ ลงนี่ได้ป่ะ โอ้ ลงไม่ได้หน้าผา ว้าว เออเอามาดิ มึงก็ออกมาดิ ไปหาคันเบ็ดจะตกปลาด้วย ไม่ได้พกเบ็ด ฝรั่งมา เบ็ดฝรั่งก็คือเบ็ดลอกนั่นแหละ เราจะทำเบ็ดแบบธรรมชาติ อุ้ย อุ้ยก้อนหิน เจ็บว่ะ เนี่ยฮะ ดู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  ไปลงทางนู้นดีกว่า <laughs> ไอ้พวกเด็กเวียน งมหอย ได้ลายหวยแล้วล่ะ ไม่ถึงลูก ไม่มีฝีมือเลยพวกนี้ เข้าไปลึกๆดิ <laughs> มันเดินยากมากนะครับเนี่ยดูดูก้อนหินดิ มันมันไม่เรียบอ่ะมันโดนน้ำซ้อจนแบบเป็นร่องเป็นร่องใช่ไหม เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ วิว แล้วลึกมากเลยนะน้ำอ่ะ ดูเฮ้ยมันวน มันลงไปฝั่งนู้นแล้วมันวนมาฝั่งนี้นะ ดู แฮ่ ได้กี่ลูกแล้วครับลูกเพ่ ถ้าอยากงมได้หลายๆลูกต้องถอดกางเกงลงนะครับเพ่ เอา เต็มนี้ก็กลับบ้านแล้วแล้ว ไอ้สิ มึงไปอยู่ตรงซอกเกินไปเปล่าวะ นี่ครับบรรยากาศ คือจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะ มาแวะหรือมาอะไรผม ไปเที่ยวน้ำจางไปธุระมาเมื่อวาน กลับมาวันนี้ ก็เลยมาแวะหาหอยกัน วันนี้จะไปแกงหอยสารวินกินกัน นี่ครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ